เอ้ยมึงไม่ตายไอ้สัสไอ้ ควย
ไม่ได้ เร็วเร็วเพื่อนเพื่อนกลัวมาแล้วเพื่อนกลัวมาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
เอ้าไม่เอาแล้วไม่ได้
ไม่เอาแล้ว
กูเลือก แล้ว
ฮะ
เลือกตามมาแล้วตาเป็ด
ไหน
กาบเนี่ยเป็ดกาบกาบเห็นไหมนะข้างบนอ่ะ
มันอยู่อยู่ละ
เออนั่นแหละมามาขึ้นขึ้นมาเลย
บ้าหรือเปล่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่ได้มาเร็ว เดี๋ยวเพื่อนกูลงมาแชร์จอแล้วเพื่อนกูลง
เหี้ยคอปเตอร์เล่นโปรเปล่าวะ
เร็วๆมึงมาเร็วๆมายังเนี่ย มายัง
ไม่มา
มาเบสบอลกูเนี่ย
โอเว่นเนี่ย
โอ้ไอมึงโหดอ่ะไอเอ็กอีไม่เอา
อ่ะ
โหดไรไม่เคยเล่น แชร์จอได้สาบานไม่มาโคด้วย
ของกระเตง ของกระเตง
ดูกูเนี่ย
จริงๆนะเว้ย มามา
มามามึงมึงขึ้นมามึงขึ้นมาสตาร์ทเนี่ยสตาร์ทเป็ดเป็ดกาบ
กูขึ้นไปแล้วมึงไม่ยอมขึ้นอ่ะ
ก็เลยมึงไม่ขึ้นกูเห็น
ขึ้นไปแล้ว
มามา มามาขึ้นมาสตาร์ทโอเว่นเฮ้ยสตาร์ท
ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นแล้วที่อะไรไหนไหน
เนี่ย
ตัวไหนไหนตัวไหนไม่เห็นขึ้นเลย
โอ้ขึ้นไปแล้วเนี่ย ไม่ขึ้นไปเนี่ย
ไม่เอาผู้เล่นเล่นไม่เป็น Free Fire ได้ไหม
มาฟรีไฟได้มา
อ่ะฟรีไฟห้าสิบบาทแล้ว
เออเอาเอาเปล่า
เนี่ย
ห้าสิบฟรีไฟ
กูเนี่ย
ห้าสิบเออ
เอ้ยมึงไม่ตายไอ้สัส